เช้าวันที่สดใส ชี้ ตื่นเช้ามาไปอาบน้ำดีกว่า ไปอาบน้ำดีกว่า ไปอาบน้ำดีกว่า
เอาไปสิ
เอา อาบน้ำเปิดน้ำก่อน สบู่สบู่ สีชมพูชมพูสระผม โอเคอาบน้ำเสร็จแล้ว อุ้ยพื้นเปียกไปหมดเลยทำไงดี เช็ดเช็ดเช็ดโอเคเช็ดเสร็จละปิดประตูห้องนะ ต่อมาก็มาขี้กันจิ อึ้ง อึ้ง
เธอแบตเราเหลือเยอะมากเลยแบตหมดเลย
เช็ดเช็ดเช็ดตูดเช็ดตูด ต่อมาแล้วก็มาแปรงฟันดีกว่า บีบยาสีฟันก่อน แปรงฟันหน่อยนี่ชี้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  แปรงเสร็จแล้วฉีดน้ำหอมซะหน่อย ล้างหน้าก่อนเนี่ยอย่าลืมบ้วนปากด้วย อืมอร่อย
อืม
อร่อย
อร่อย
อร่อย ไว้ขี้เกียจเก็บเดี๋ยวค่อยมาเก็บก็แล้วกัน
เก็บอะไรอะ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า เอาชุดไหนดี เอาชุดนี้ก็แล้วกัน เก็บก่อนใส่เสื้อชุดนอนก่อน อืมวันนี้เอาหวานอันนี้ก็แล้วกัน ใส่รองเท้าเออไม่สิต้องใส่รองเท้าก่อน จากนั้นเราก็ใส่ต่างหูดีกว่า สวยใส่สร้อยคอด้วย เดี๋ยว พอเราก็ไปเรียนดีกว่า อืม ว่าแต่นี่มันอะไรอ่ะ มันจิ้งจอกเหรอว้าว หืมแปลกๆนะเราจะต้องไปหา ตุ๊กตามาใส่ ว้าวได้จริงด้วย
มันมีอีกนะเธอตุ๊กตาเราได้เราเคยอยู่
นี่ไงเดี๋ยวนะมันต้องขาดสีอะไรนะสีเหลืองกับสีฟ้านี่ไงสีเหลืองเจอสีเหลืองแล้ว นี่สีฟ้าแล้วเห็นอยู่
ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นแหละเราเคยอยู่
ว้าวน้องน่ารักมากพาน้องไปโรงเรียนด้วยดีกว่า ไปโรงเรียนดีกว่าเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน อย่าลืมหนังสือไปด้วย หนังสืออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวไปก่อน ลงมากินข้าวแล้วค่ะโอ้โหไม่รออยู่เลย อืม